ไข่แบบเยิ้มๆแบบนี้เลยทุกคนดู นี่เยอะมากดู ความไข่ความเนื้อแน่น
โอ้โหกินทีสองตัวเลยเหรอ
ใช่ อยากแบบฉ่ำๆเยิ้มๆมาดูดิ อ๋อ อืม นี่ ที่เดินคนละครึ่งเลยยัง ทุกคนอันนี้หอยนางรมคือสดมาก อันนี้แกะสดๆเลยใช่ไหมคะเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่พัทยานะคะ วันนี้มาที่ตลาดลานโพนาเกลือค่ะ เป็นตลาดอาหารสดทะเลค่ะ ขายอาหารสดทะเลที่ใหญ่ที่สุดในพัทยาค่ะ วันนี้เราอยากกินแบบอะไรอร่อยอร่อย กุ้งติดมันมีหัวอะไรกุ้งติดมันที่หัวอะไรประมาณนี้ ไปเราเข้าไปดูว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรอร่อยๆให้เรากินไหม อันนี้เรามากันช่วงเช้านะทุกคนคนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแล้วก็จะบอกว่าของเนี่ยน่าจะสดมากดู นี่ มีปูที่เขาแกะไว้ด้วยดู คือไม่ต้องเอาไปแกะเองเลยอ่ะ มา
ข้าวอะไรไหม สดๆเลยจ้า
ดำเลยค่ะ ทุกคนดูปูปูสดมาก ยังดิ้นดิ้นอยู่เลยดู เนี่ย ตัวละสามร้อยห้าสิบบาท เนี่ยที่จริงเราอยากได้แบบกุ้งไข่แบบเนี้ย ไม่มีพนักงานขายเราเราไปต่อ นี่ระหว่างทางนะคะ มันก็จะมีแบบสองเลนนะทุกคน เราต้องแบบค่อยๆเลือกดูว่าร้านไหนที่เราถูกใจเราก็เลือกได้เลย
สามร้อยสี่สิบได้ไหม เลสองร้อย
อยากได้แบบอยากได้แบบกุ้งไข่อ่ะกุ้งไข่
นี่จะเป็นชุดไข่ดีครับ
เลือกเลือกหัวไข่ให้หน่อยพี่
ได้ครับ ให้ดูดี อะไรใครทุกตัวเลย
อ่า
กิโล กิโลนิดเนี้ย
ไข่ไข่
อ่าเดี๋ยวใครทุกตัวเลยเดี๋ยวคัดให้
นี่อันนี้พี่เขาเลือกแบบหัวไข่ให้เลยทุกตัวเลยนะคะ คือ เขาดูเป็นอ่ะ เราดูไม่เป็นเราก็ให้พี่เขาเลือกให้
เดี๋ยวเลือกให้เอา
ค่ะ ตัวสวยๆใสๆแบบนี้เลยสดมาก ยังดิ้นดิ้นเดวๆๆอยู่เลยนะ
ดูได้พี่น้ำจิ้มไม่ให้ชิมเลยค่ะ
นี่อันนี้เป็นหอยนางรมใช่ไหมสดแกะสดๆเลยใช่ไหมคะตอนนี้
จ้าแกสดๆเลยพี่มาใหม่ๆเลยเนี่ยพี่ซื้อกลับบ้านได้นะเราได้ร้อยเดียวร้อยเดียวไปเลยพี่
เออ
สองร้อยก็สวยนะน้อง น้องใหม่ๆเลยส่องร้อยเลยจ้ะใส่ปิ้งเลย
นี
สวยเลย
อันนี้คือตัวเป็นๆเลยใช่ไหมคะเนี่ย
นี่ตัวเป็นน้ำเจ็ดให้ซาซิมิให้ฟรีเลยค่ะเจ็ดสีนี่ก็ซาซิมิได้นะคะน้องเนี่ยมาใหม่ๆเลยสวยมากเลย
โอ้ยใหญ่มาก
เห็นไหมจ๊ะ
อันนี้ตัวละหกร้อยสองตัวหนึ่งพัน
จ้าตัวเดียวก็ได้ค่ะห้าร้อยทำซาซิมิให้ฟรีนะคะ หอยนางรมก็มีนะจ๊ะใหญ่ๆเลยจ้ะ
นี่ทุกคนเราซื้อเสร็จแล้วนะ แล้วก็จะมีร้านบริการย่างให้ด้วยนะ ข้างหน้า ถ้าเกิดว่าใครซื้ออยากซื้อฝากญาติที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถเดินมาเนี่ยมาส่งตรงนี้ได้นะคะ มีบริการรับส่งนะ ว้าว มาแล้วนะคะ ทุกคน ทุกคนกินกุ้งริมทะเลแบบนี้เลยนะ กุ้งย่าง แบบหัวไข่ๆแบบเยิ้มๆแบบนี้เลยทุกคนดู นี่เยอะมากดู ความไข่ความเนื้อแน่น มีมันที่หัวกุ้งด้วยนะ ของชอบเลย
โอ้โหกินทีสองตัวเลยเหรอ
ใช่ อยากแบบฉ่ำๆเยิ้มๆมาดูดิ อ๋อ
โอ้โห
อืม อืม นี่ อือหือ น้ำจิ้มก็แบบเด็ดมาก โอเคค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราไปรีวิวนั้นไหนที่ไหนเลยบ้าง ฝากติดตามด้วยนะคะ